สวัสดีครับ รีวิว Kawasaki นะครับ Z สามร้อย นะครับคันนี้ คันนี้รถปี สิบห้า นะครับ ดูภายนอกนะครับ รถถือว่าสภาพยังสวยนะครับ โช้คหน้าไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ก็มีตำหนิตัวนี้มันเป็นรอยสติกเกอร์มันลอกนะครับ ตรงนี้ไม่ได้กินสีนะ ก็มีคราบขี้ไคลนะครับ ขี้ไคลปกติคราบแลกเกอร์คราบขี้ไคลนะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือเยอะนะครับ test รถให้แล้วนะครับ ประมาณ ห้าสิบ โลนะครับ ความร้อนนิ่งนะครับ ก็มีแปะตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้น่าจะเข้าเนื้อสีหน่อยหนึ่งนะครับ รวมๆถือว่าดูดีนะครับ ยังสวยนะครับ อันนี้ท่อแต่งนะครับ ผ่อนก็คือท่อยิงนะครับ ปุงปังเลยนะฮะ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ ไมล์วิ่งไปที่ หกหมื่น นะครับ เช้าๆนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ มีหน้าร้านนะครับ จะส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ เป็นน้องก้าวน้องเกลนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟ stopper ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ แต่ดังนะครับ เป็นรีเลย์กระพริบเร็วนะครับ รถค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ซื้อใช้งานอย่างครับวันนี้ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ นะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ ค่าส่งคุยกันนะครับ ไม่ไกลส่งฟรี ขอบคุณครับ